นี่เห็ดอะไร นี่เห็ดอะไรพี่น้อง ขาวผู้พี่วี่ นี่เห็ดอะไรหรือไข่กะปอม พี่น้อง ออนซอนหลาย พี่น้อง นี่เห็ดอะไร นี่เห็ดอะไร กำลังออกพี่น้อง กำลังออก เห็ดกำลังออก ว้าย ถืกบ่วง โอ้ ขาวไปแจ้ ขาวไปแจ้ ผลงานพี่น้อง โอ้ นี่ มองนี้หรือเปล่า โอ้ย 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 ขุดไปขุดมาก็พ้อพี่น้อง คือเห็ดเพาะแล้วนี่พี่น้องเอ๋ย ขุดขุดมาก็เลยพ้อ พี่น้อง หมานบ่ครับพี่น้อง หมาน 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 พี่น้อง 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 ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอนะพี่น้อง พี่น้อง ว้าย บ่วงขูด ว้าย บ่วง พี่น้อง ว้าย พี่น้อง ขาวออกลากเลยบาดนี่ พี่น้อง โอ้ เก็บบาดนี่พี่น้อง โอ้ ขาวออกลากเลย
ได้บ่
ได้เลย อย่ามา อย่ามา ขี้อยู่ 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 โอ้ย บ่วงตักเบิดเลย ขี้อยู่ ขี้อยู่ พี่น้อง อย่ามา อย่ามา ขี้อยู่ เดี๋ยวพี่น้อง ผลงานกองเอเล่ ดูนะ ขาวลากอยู่พี่น้อง เฮ็ดแต่เห็ดเพาะได้ดิพี่น้องเอ้ย ออนซอนคัก